เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตถอดแมสนะฮะก็ก่อนที่เราจะไปบรรเลงกันนะฮะเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของเจ้าตัวตระกูล Honda กันก่อนครับสำหรับร้าน Auto Glam เนี่ยก็ถือได้ว่าจัดกันทุก generation ครับไม่ว่าจะเป็นรถน้องเล็กอย่างเจ้าตัว Honda City Civic หรือ Jazz เนี่ยฮะเราก็จัดกันมาหลายแนวทางนะครับทุกๆ generation เนี่ยก็ถือได้ว่าร้าน Auto Glam เนี่ยมีทุกแนวทางครับอย่างตัว GN1 เนี่ยเราก็มีแนวทางให้เพื่อนได้รับชมกันเยอะส่วนอย่างรถ Compact Car อย่าง Civic FD FB FC FK เนี่ยเราก็มีแนวทางให้เพื่อนๆครับเช่นเคยครับวันนี้มีอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมครับกับรถที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสนะตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับกับ Honda Civic รหัสตัวถัง FE นะครับตัวใหม่ล่าสุดเป็น 4 ประตูนะฮะถือได้ว่าช้ากว่าคนอื่นครับสำหรับร้าน Auto Glam ครับก็เป็นรถรุ่นหนึ่งครับที่หลายๆสำนักเนี่ยอาจจะแต่งกันไปแล้วมีแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยหลายแนวทางแล้วนะครับแต่วันนี้ครับ แฟนเพจร้าน Auto Glam ไม่ต้องน้อยใจครับมาแล้วครับ1ลำครับเป็นลูกค้า VIP ฮะติดตามเพจมีรถที่บ้านกี่คันก็เอามาจัดกับเราทุกคันนะต้องขอบคุณมากๆครับก็โอ้โหลืมเปิดคลิปเลยครับสวัสดีครับผมนนท์ร้าน Auto Glam ครับร้านแต่งรถอยุธยานะฮะเดี๋ยวไปชมครับว่าวันนี้เจ้า FE ด้านหลังผมเนี่ยมาจัดอะไรกันบ้างครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้เป็นกำลังใจครับมาครับ ก็คันนี้ฮะเป็น CivicFE นะฮะเป็นตัวใหม่ 4 ประตูนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว RS เลยตัวท็อปเลยครับเดิมๆโรงงานเองเนี่ยก็จะให้ยางที่เป็นขอบ 17 ตัวเดียวกับตัวพวก Civic FC FK เลยไซส์เดียวกันนะฮะจะเป็น 215 50 17 นะครับตัวนี้โรงงานมานะครับลูกค้าเนี่ยไม่พอใจอยู่แล้วครับสำหรับป๋าคนนี้อยากจัดเต็มครับจัดเต็มจริงๆครับชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับคันนี้ไปดูล้อก่อนครับอันดับแรกหลักๆเลยรถจะหล่อไม่หล่อเนี่ยอยู่ที่ล้อฮะคันนี้ลูกค้าเลือกไปล้อแท้นะฮะจากทางค่ายเรนะฮะเป็นล้อแท้ 428 นะฮะสเปคกว้าง 8.5 นะครับ Offset 30 นะฮะใส่กับ FE เนี่ยก็ไม่ล้นนะฮะตัวนี้เป็นสเปคที่ถือว่าลงตัวที่สุดแล้วนะฮะอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับ 428 ตัวนี้นะฮะได้ข่าวว่าน่าจะเลิกผลิตแล้วใช่ไหมเลิกผลิตแน่นอนก็ถ้าใครมีติดมือไว้ก็เก็บไว้ฮะมันเหมือนทองเลยครับมีแต่ขึ้นนะฮะรัดกับยางนะฮะคันนี้ป๋าเลือกใช้เป็นยางที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยนะครับสำหรับ Toyo ProxesSport นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นสเปค 235 40 18 นะครับเป็นตัวรีดน้ำดีครับเสียงนุ่มเงียบนะครับเป็นยาง High Performance นะครับใช้ความเร็วสูงได้สำหรับ FE ตัวนี้ หลายๆสำนักซัดกันมาแล้วครับ200 300 กว่ามา ยางตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับส่วนที่ราคาสำหรับล้อแท้ตัวนี้ C28 บวกกับยาง Toyo ProxesSport เนี่ยอยู่ที่ 140,000 บวกๆนะครับสำหรับตัวล้อเนี่ยราคาอาจจะสูงหน่อยบอกราคาชัวร์มากไม่ได้ครับเดี๋ยวป๋าเมียรู้ อ่ะล้อดียางดีแล้วนะฮะ จัดไปครับ CivicFE คันนี้เลือกใช้เป็นโช้คจากทางค่าย Hdrive นะครับ เป็นโช้คพรีเมียมอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ราคาไม่สูงมากแล้วก็ performance ที่ต้องการเกาะถนนที่ดีเยี่ยมบวกความนุ่มนวลเนี่ยสำหรับตัวนี้ก็ปรับนุ่มแข็ง 30 ระดับนะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะฮะ ปรับสูงต่ำเนี่ยสไลด์กระบอกได้เลยนะฮะ ส่วนรับประกันเนี่ยยาวนานถึง 2 ปีนะฮะ CivicFE เนี่ยใช้พื้นฐานช่วงล่างเดียวกับตัว Civic FK แล้วก็ FC ได้เลยนะครับสำหรับตัวโช้คเองเนี่ยผมได้ลองวัดแล้วระยะ stroke อะไรต่างๆเนี่ยเข้ากันหมดแหละ ผมลองเทียบดูแล้วใส่กันได้เลยนะครับ ส่วนพื้นฐานช่วงล่างเดิมๆ FE เองเนี่ยก็ดีอยู่แล้วครับเมื่อเช้าผมไปลองมา 1 รอบเนี่ย อันนี้ก่อนติดตั้งนะฮะเราก็มา test ก่อนนะครับว่า เจ้าช่วงล่าง CivicFE เนี่ยเดิมๆมันเป็นยังไงฮะก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนเราจะได้ เอาไว้คุยกับลูกค้าได้รู้เรื่องนะฮะ สัมผัสแรกเลยคือนุ่มจริงฮะ <laughs> นุ่มขึ้นนะ พวงอะไรแบบ
ช่วงล่างเดิมดีมากเลยนะ
ถือว่าให้มาดีนะ อันนี้มันยางขอบ 17 เนาะเฮ้ยมีตัวแบบว่ากันออกนอกเลนแบบขืนเยอะนะเฮ้ยขืนเยอะอยู่ ขืนเลยอะเมื่อกี้ ถือว่าเป็นสัมผัสใหม่ที่แบบว่า โอเคเลย เรื่องเก็บเสียงก็ ถือว่ายังต่ำอยู่เนาะก็ยังมีบ้างแบบ คืออะไรรถตามราคาเนาะ
ใช่
ถือว่านุ่มนวลเลยนะครับแต่มันไม่สามารถโหลดแล้วก็จัด fitment ได้นะครับเราก็เลยแนะนำจัดไปครับกับ ชุดโช้ค Hdrive ราคาไม่สูงมากแนะนำครับจบโช้คแล้วล้อดีโช้คดี จะหยุดความเร็วให้มันได้ดั่งใจจัดไปครับนี่ฮะชุดเบรก Endless นะฮะป๋าคนนี้เลือกใช้เป็น Endless 6 Pot New Logo นะฮะสีน้ำเงิน Twin Box นะฮะตัวนี้ฮับกลางสีน้ำเงินนะครับจานจะเป็นลาย e-slick นะฮะกัดลายดอกไม้นะฮะสวยนะครับส่วนที่ราคาคู่หน้าชุดนี้อยู่ที่ 140,000 กว่าบาทนะฮะถ้าใครสนใจก็ Auto Glam มีนะฮะถือว่าเป็นเบรกที่แหม ใส่แล้วใครไม่มองให้ถีบฮะ หล่อสุดครับรุ่นนี้ตัวนี้เป็นขนาด 355มิลลิเมตรนะครับมีสายถักมาให้ครบเลยนะครับแล้วก็มีการ์ดมีรหัส number รับประกันอย่างดีของแท้ไม่มีจกตาแน่นอนมาดูท่อครับคันนี้ป๋าก็ขอจัดเต็มฮะเป็นท่อจากทางค่าย JTC นะฮะเป็นชุด full set เลยนะครับก็จะเป็นรุ่นปลายม้วนนะครับปัดเงานะฮะของพี่แอนเรานี่เองนะครับแล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยก็จะไม่ได้ดังมากนะครับเหมาะกับพ่อบ้านที่แอบซิ่งชุดนี้ก็อยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับชุดท่อตัวนี้ร้าน Auto Glam ก็มีครับจัดจำหน่ายครบๆนะฮะโหลดแล้วใช่ไหมกลัวเครื่องแตกนะจัดไปครับกันแข้ง Undergurad ครับ CivicFE ตรงรุ่นเลยนะครับราคา 4,500 บาทมาดูรายละเอียด texture เล็กๆน้อยๆอีกเติมนิดนึงครับก็จะมี hub link นะครับลูกค้าคันนี้ก็เลือกเป็น hub link แท้เลยครับ gadget ตัวนี้เราก็มีนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสเปค 13 64 นะครับสำหรับ hub link ตรงรุ่นนะฮะน็อตแท้ครับ Auto Glam เราก็มีสีไม่ลอกไม่หลุดครับของแท้ใส่เหอะทนกว่าครับ H แดงนะครับหน้าหลัง Auto Glam ก็มีครับสำหรับ City Hatchback City Turbo ครับแล้วก็ตระกูล Civic เนี่ยจะให้เป็นแต่ธรรมดามาเสียงแบบ ขัดใจฮะมีครับนี่ถ้าขัดใจมาได้ครับ Auto Glam มีครับแต่เป็นเสียงแบบรถยุโรปครับเพิ่มอรรถรสในการบีบฮะติดต่อสอบถามได้ Auto Glam มีฮะแล้วก็คันนี้นะฮะอยากได้ฟิล์มที่คุณภาพดีกรองแสงแล้วก็กันแสง UV เนี่ยไม่เพี้ยนแนะนำเป็นฟิล์ม Blaupunkt นะครับสำหรับ Auto Glam เราก็มีด้วยนะครับเดี๋ยวไปบรรเลงก่อนครับว่าประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจะหล่อถูกใจเพื่อนๆไหมแล้วก็ตัวล้อเบรกเนี่ยจะยัดเข้าไปแล้วเต็มหล่อหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปชมกันครับไป เสร็จแล้วครับเมื่อวานครับขอโทษด้วยไม่เสร็จครับงานเยอะมากๆครับก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับแฟนเพจร้าน Auto Glam ครับจัดหนักกันทุกคันจริงๆครับเมื่อวานทำงานกันไม่ทันครับก็เลยมาส่งกันวันนี้ครับแดดจ้าๆอย่างนี้เลยฮะคันนี้ฮะลูกค้าติดตั้งฟิล์มเพิ่มด้วยครับเป็นฟิล์ม Blaupunkt นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกคุณภาพจากประเทศเยอรมนีนะฮะคันนี้เลือกใช้เป็นตัวท็อปเลยเป็นตัวแอนตาร์กติก้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้าใสนะครับทาง Blaupunkt เองเนี่ยเคลมว่าใสกว่าแล้วก็สว่างกว่าเคลียร์กว่าตัวที่เป็นฟิล์ม 40 ธรรมดาด้วยซ้ำนะฮะของตัว Blaupunkt เนี่ยก็จะมีให้เลือก 3 เกรดครับมีแอนตาร์กติก้ามีกรีนแลนด์แล้วก็จะมีนอร์เวย์นะฮะ3ตัวนี้มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 8,000 บาทถึง 20,000 กว่าบาทขึ้นไปครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ segment รถรุ่นแล้วก็ขนาดของรถก็จะไม่เท่ากันนะฮะเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ fitment รถครับคันนี้ประกอบเข้าไปเรียบร้อยครับกับล้อ C28 ฮะเป็นล้อขอบ 18 กว้าง 8.5 นะครับออฟเซ็ต30 นะครับ รัดกับยางนะฮะ จากทางค่าย Toyo Tires ครับ เป็น Toyo ProxesSport นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรีดน้ำดีนุ่มเงียบนะครับ ตัวเบรกเป็นตัว LS S6 นะครับ New Logo Twin Box นะฮะ ตัวนี้ก็จาน 355มิลลิเมตรนะครับ hub สีน้ำเงินนะครับ ปั๊มสีน้ำเงิน จาน e-slick นะครับ หรือลายดอกไม้นะครับ พอดีเป๊ะนะฮะ มีหลวมๆหน่อยเผื่อไว้หายใจฮะ แล้วก็จานหลังครับนี่คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นจานจากทางค่าย Hdrive เหมือนกันนะฮะ จาน 2 ชิ้นนะครับ เป็นจาน high carbon นะครับ มีหมุดระบายความร้อน H-Type นะครับ แล้วก็ตัว จานเซาะร่องนะครับ เพื่อรักษาความสะอาดหน้าผ้าเบรกให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ราคา 17,500 บาทครับ จานขนาด 300มิลลิเมตรฮะได้ดูเต็มดูหล่อครับคันนี้มี H แดงด้วยนะฮะของแท้เลย ของเดิมก็จะเป็นแบบสแตนเลสเงาๆครับไปดูท่อดีกว่าท่อจากทางค่าย JTC ฮะเป็นปลายม้วนครับปัดเงานะครับ ตัวนี้ก็ที่ร้าน Auto Glam มีจัดจำหน่ายครับ ออกคู่นะฮะเป็นของพี่แอนเรานี่เองฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ ดีนะครับแม่บ้านไม่บ่นครับเสียงนี้ นุ่มๆเงียบๆครับ ถือว่า ตอบโจทย์พ่อบ้านแอบซิ่งได้เลยครับคันนี้ก็ชุดช่วงล่างเลือกเป็นจากทางค่าย Hdrive นะครับคันนี้ก็จะเลือกเป็น Hdrive Sspec นะครับปรับนุ่มแข็งเนี่ยได้ 30 ระดับนะครับ ส่วนตัววัสดุอุปกรณ์เนี่ยรับประกันยาวนานถึง 2 ปีนะฮะตัวนี้ก็ดีเยี่ยมครับ นุ่มนวลครับคันนี้หน้าเนี่ยนิ้วสอดหลังนิ้วสอดครับแน่นๆฮะไม่ล้นฮะ off 30ฮะออฟเซ็ต30เนี่ยผมว่าโอเคนะ ดูแบบตรงๆ ล้นนิดๆ Honda สไตล์ Honda ล้อหน้าจะล้นกว่าล้อหลังอยู่แล้วครับ แต่คันนี้ FE เนี่ยจะเป็น fitment ที่แบบว่าล้อหน้าหลังเนี่ยใกล้เคียงแล้วก็เท่ากันเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ fitment รอบๆนะฮะไปเดี๋ยวไปลองกันดีกว่า ไปครับ เดิมๆนะเนี่ย แรงกว่า เบรก เอ็นเลสฮะ ต้องลอง ก็ตอนนี้นะฮะ เราก็เสร็จทุกพิธีแล้วครับ หลังจากส่งงานประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วก็ต้องมา test กันนะเหมือนเดิมครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปลองครับ ตัวยางตัวโช้คตัวเบรกอะไรต่างๆเนี่ย เรามาดูกันนะครับว่าระบบที่เราจัดเข้าไปเนี่ย มันจะคุ้มค่าไหมครับ กับราคางบ 400,000 บาทคันนี้ อันดับแรกครับยางเนี่ย ถือว่าถ้าเทียบกับยางเก่านะเรื่องเสียงเนี่ย ผมว่าโอเคนะไม่ได้ดังมากกว่าเดิมครับ ขนาดหน้ายางเนี่ยมากกว้างมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับคันนี้เป็น235เนี่ย ใกล้เคียงเดิมเลยครับ ไม่ได้ดังมากไปกว่าเดิมนะครับ1ตัวโช้คนะฮะตอนนี้ขับอยู่ความเร็วประมาณสัก60รอยต่อถนนต่างๆเนี่ยกับชุดโช้ค Hdrive เนี่ยอันนี้เราปรับหน้าไปที่17 หลัง 14 นะฮะคันนี้ fitment เนี่ยค่อนข้างแน่นนิ้วสอดเนี่ยก็จะปรับให้ตึงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าความเร็วเนี่ย0 ถึง 100เนี่ยมันแรงไหม ถ้าป๋าดูคลิปนี้อยู่ก็จะโกรธนะผมขอลองหน่อย แม่งโคตรแรงอ่ะ อ๋อ แป๊บเดียวอ่ะ0 ถึง 100อ่ะลองเบรกนะ โอ้ เบรกโคตรดูด โคตรดูด
ทำได้
ปั๊ม Endless New Logo S6 นะฮะ 6 pot Twin Box นะฮะ เอาอยู่ฮะ เราพูดถึงเรื่องรถที่ต้องการ performance ที่สูงเนี่ยสำหรับโช้คแต่งเนี่ย ทุกคนที่ใส่โช้คเนี่ยต้องเข้าใจอันหนึ่งอย่างว่ามันอาจจะไม่ได้นุ่มเท่าเดิมครับแต่มันก็ไม่ได้แข็งและก็ด้างจนเกินไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เกรดโช้คแล้วก็แบรนด์โช้คแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อก็เลือกให้ตามจุดประสงค์ตามโจทย์ของแต่ละบุคคลการใช้งานก็ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับร้าน Auto Glam เนี่ยผมเองเวลาลูกค้ามาติดตั้งโช้คเนี่ยผมก็จะ สอบถามนะครับว่าโจทย์ต้องการใช้งานแบบไหนแม่บ้านนั่งด้วยหรือเปล่าขับรถเร็วไหมนะฮะหลักๆ 3-4 ข้อนี้ผมจะต้องถามลูกค้าเป็นประจำนะฮะสำหรับลูกค้า Auto Glam เองก็น่าจะรู้ดีนะครับผมจะเซตให้ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการนะฮะอย่างคันนี้ป๋าเองเนี่ย ก็เป็นคนที่ขับรถเร็วนะครับแล้วก็ถามว่า มีคนนั่งด้วยไหมมีแน่นอนป๋าบอกแม่บ้านนั่งด้วยฮะก็ขอแบบนุ่มๆแน่นๆหนึบๆนะจัดไปครับ Hdrive Sspec ตอบโจทย์แน่นอนนะ เสียงท่อนะ ได้ยินไหม เดี๋ยวลองฟัง รอบเครื่องประมาณ 3,500 เนี่ยลากรอบไม่เท่าไหร่เนาะ
ก็ถือว่าได้ยินก็ไม่หึงมากนะ
ไม่หึงไม่หึง
ไม่รำคาญอ่ะ
แม่บ้านไม่บ่นแล้วกัน ตามสูตร
เสียงก็ดี
แม่บ้านไม่พูดก็คือจบ ความเร็วสูงก็ เอาเรื่องอยู่160นี่สบายๆนี่รถเดิมๆไม่ได้ทำเครื่องนะครับ ใช่ไหม
เดิม
สบายเลยอะดูดิโคตรแรงอะ เชด เบรกครับโคตรดีครับ แต่ก็ดูนะ อ๋อ ไม่ต้องออกแรงเยอะ ก็สำหรับคนที่แบบงบถึงนะฮะก็แนะนำนะครับสำหรับเบรก Endless นะฮะ แสนกว่าบาท หล่อด้วยดีด้วยฮะ จริงๆก็เรื่องเบรกเนี่ยถามว่า ถ้างบไม่ต้องสูงมากเนี่ยผมก็แนะนำเป็นพวก Brembo Cayenne มือสองทำสีเนี่ยราคาประมาณหน้าหลังเลยนะแสนกว่าบาทเนี่ยได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยเนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆที่มองหาแนวทางการแต่งรถนะครับสำหรับร้าน Auto Glam เนี่ยก็มีให้ เกือบทุกแนวทางเลยนะครับจนมาถึง generation ของเจ้าตัว CivicFE Gen ที่ 11 คันนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าก็เป็นคันแรกครับคันนี้นะครับ เราก็จัดกันชุดใหญ่เลยนะครับก็ขอบคุณป๋าใจดีมากๆครับลูกค้าประจำนะ ก็ขอบคุณมากๆครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับแฟนเพจร้าน Auto Glam ครับมาแล้วครับ1แนวทางครับ CivicFE นะครับตัวนี้สีขาวนะครับเดี๋ยวสีอื่นๆจะตามมาไหมเดี๋ยวรอรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมครับ เดี๋ยว EP หน้ามี รถสวยๆหล่อๆมาให้อีกจะได้ไม่พลาดกันนะฮะสำหรับวันนี้ฮะไปแล้วครับตอนท้ายไปดูรีวิวกันอีกหน่อยฮะภาพสวยๆมุมสวยๆไปครับ